กลับเข้ามานะครับผมตอนนี้อยู่กับแขกรับเชิญของผมเรียบร้อยแต่ด้วยสถานการณ์ปัจจุบันจริงๆตอนนี้จะมาทางสายโฟนอินก่อนนั่นก็คืออาจารย์คมสันโพคงนักวิชาการด้านกฎหมายนะครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับผมด้วยด้วยสถานะการจราจรตอนนี้เราคงต้องคุยทางสายก่อนนะอาจารย์นะ
ใช่ครับ
ฮะ
ตอนรถติดมากฮะ
ครับจะชวนอาจารย์คุยให้ความรู้คุณผู้ชมหน่อยกรณีของคดีนายทักษิณชินวัตรที่ศาลฎีกานัดวันที่สิบสามมิถุนายนนะครับอาจารย์
ฮะ ครับ
ฮะอาจารย์ยังไม่ทันพ้นสี่สิบแปดชั่วโมงหลังจากที่ศาลนัดเลยทนายความของนายทักษิณชินวัตรออกมาบอกแล้วว่าสิบสามมิถุนายนนี้ทักษิณไม่ไปศาลนะเดี๋ยวจะส่งคำชี้แจงหรือข้อเท็จจริงทางเอกสารแทนเฮ้ยมันทำได้ด้วยเหรออาจารย์
ไม่น่าจะได้ครับ คือมันเป็นสองเรื่องนะหนึ่งก็คือศาลให้ทำคำชี้แจงภายในสามสิบวัน
ได้ไหม ฮะ
แต่ศาลนัดพร้อมวันที่สิบสามมิถุนาย
ฮะ
นนะซึ่งซึ่งหมายความว่าหนึ่งคุณก็ต้องส่งเอกสาร ถ้าความเข้าใจของผมเนี่ยไม่ได้ทราบคำสั่งเนี่ยก็ต้องส่งก่อนวันที่สิบสาม ใช่ไหมฮะแล้วสิบสามเนี่ยตัวคุณทักษิณต้องไป
คือภายในเดือนพฤษภาคมนี้สามสิบวันหลังจากวันที่สามสิบเมษายนคุณต้องส่งเอกสารให้เสร็จ
ก็พวกนี้ก็จะถือการรับหมายเป็นหลักไงครับ
ครับ
ใช่ไหมฮะแต่ว่าจริงๆแล้วมันก็รู้กันทั่วไปแหละว่าคุณต้องมาในสามสิบวัน
ฮะ
นะครับก็ผมไม่คิดว่าในในต้นเดือนมิถุนายนนะฮะคุณก็ต้องทำคำชี้แจงแล้วแหละ
ครับ
ถ้าผมให้อย่างช้าก็น่าจะไม่เกินวันที่สิบ
ครับ
นะครับ ครับผม
แล้วสิบสามนี่คือในในทางกฎหมายยังไงก็ตามทักษิณชินวัตรต้องไปปรากฏตัวใช่ไหมครับคุณอาจารย์ครับ
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับต้องไปฮะ
เอ๊ะ แล้วแบบนี้อ่ะผมถามแบบคนไม่รู้ทนายของคุณทักษิณออกมาเราก็ไม่ได้ไปกล่าวหานะเขาออกมาเพื่อจุดประสงค์อะไรจุดประสงค์ว่าอาจจะมีการขอเลื่อนนัดพร้อมอะไรอย่างนี้ไหมอาจารย์
ก็ก็เป็นไปได้ครับอาจจะเป็นกรณีอย่างที่ว่า
ฮะ
นะฮะเพราะว่าพอบอกว่าไม่ไปสิบสามมิถุนาโดยที่ไม่บอกสาเหตุเนี่ย ผมว่ามันมันมันก็ค่อนข้างจะบอกเร็วไปหน่อยนะ นะครับ
ครับ
วันนี้มันอีกเดือนหนึ่งอ่ะ
อ่า
อีกเดือนหนึ่งเพราะนั้นถ้าคุณจะบอกสิบสามมิถุนาคุณไม่ไปคุณต้องบอกให้ได้ว่ามีเหตุอะไร ใช่ไหมซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องของการไม่ไปเนี่ยเนื่องจากเหตุเรื่องสุขภาพ
อ่า
นะจะอ้างว่าติดธุระอื่นเนี่ย ศาลคงไม่ยอมไม่ทำอย่างนั้นหรอกครับ
คือสามารถที่จะบอกเลื่อนได้ถ้ามีสาเหตุสุขภาพไอ้เรื่องติดงงติดงานคงไม่ได้เพราะนี่นัดไว้แล้วสี่สิบกว่าวันล่วงหน้ามีสิทธิ์จะเป็นเอ็นเปื่อยยุ่ยอีกไหมอาจารย์
ใช่ เอ่ออันนั้นน่าจะเปื่อยทั้งตัวมั้งฮะที่ไม่มาวันที่สิบสามอ่ะ คงคงจะเปื่อยจนหมดทั้งตัวเลยมาไม่ได้แต่จริงๆแล้วถ้าโดยอาการที่เห็นน่าจะเปื่อยบางส่วนเนี่ยก็น่าจะมาได้อยู่ นะฮะ ก็ก็ไม่รู้จะเปื่อยเปื่อยตรงไหนอีกเนี่ย
ที่ประเด็นนี้น่าสนใจคือที่ผมชวนอาจารย์คุยไม่ได้ประชดว่าจะเปื่อยยุ่ยอีกไหมเพราะว่าหลังจากวันที่สามสิบเมษายนเนี่ยศาลก็ต้องเริ่มบันทึกพฤติกรรมของคุณทักษิณถูกไหมครับอาจารย์ ว่าก่อนหน้านี้
ใช่ครับตอนนี้
คุณทักษิณไม่ได้มีอาการอะไรเลยไปนู่นไปนี่ได้ถ้าอยู่ๆสามสิบกว่าวันต่อจากนี้บอกป่วย มันก็อาจจะฟังดูแล้วค้านสายตาไหมอาจารย์
มัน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 ไม่ใช่การสายตามันไม่เป็นความจริงแน่เพราะเห็นว่าแกไปมาตลอดไง พอถึงเวลาบอกว่าจะมีอาการป่วยขึ้นมาอีกนี่ก็เป็นเรื่องที่ผิดปกติ นะฮะขนาดไป ฝนเล่นน้ำสงกรานต์ได้เนี่ยซึ่งปกติคนที่เขาป่วยแล้วเนี่ยก็จะไม่ไปในสถานที่แบบนั้นหรอก เพราะว่าเพราะว่ามันมันก็เสี่ยงต่อเรื่องสุขภาพใช่ไหมฮะแต่นี่แกก็ไปอ่ะ
ครับ ฮะ
นะฮะ อันนี้ผมว่าศาลนี่บันทึกพฤติกรรมมาตั้งแต่ก่อนสงกรานต์แล้วมั้งครับ
ก็ตอนสงกรานต์ศาลศาลยังไม่นัดพร้อมไงอาจารย์ตอนสงกรานต์ศาลยังไม่นัดพร้อมก็เลยยังยังไม่ได้รู้สึกตะขั้นตะคอว่าจะป่วย
คงไม่ใช่แค่ สามสิบนี่หรอก ครับ อ๋อมัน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 เห็นได้ในข่าวหน้าข่าวตลอดไปตลอดมาแหละครับ
ครับ
ว่าเขาไปทำอะไร นะฮะคือถ้าถ้าป่วยเนี่ย นะครับป่วยแบบที่เคยเป็นเนี่ย เมื่อสงกรานต์เนี่ยมันไม่ต้องไปหรอกครับงานแบบนั้นนะฮะ นะฮะมันไม่ต้องไปหรอกทีนี้ถ้าโดยพฤติกรรมอย่างนี้ก็ เหมือนจะจงใจที่จะหลีกเลี่ยงที่ไม่ไปศาลแล้วครับ น่าจะน่าจะปรึกษากันแล้วคงกลัวว่าในวันนั้นน่ะเกิดศาลชี้เลย นะฮะแล้วก็โดนจับเข้าเรือนจำไปเลยก็เลยไม่กล้าไปมากกว่า
หมายความว่า สิบสาม มิถุนายนที่เราอ่านจากคำแถลง ของศาลเนี่ยที่บอกว่านัดพร้อมและนัดไต่สวนอาจารย์บอกว่าในทางกฎหมายชี้วันนั้นเอากลับเข้าคุกได้เลยเหรอครับ
ได้ครับเพราะว่าศาลให้ทำคำชี้แจงไงฮะในสามสิบวันฮะ และเรื่องนี้ไม่ใช่คดีใหม่มันเป็นคดีเดิมเพียงแต่ว่ามีปัญหาเรื่องการบังคับการลงโทษ ใช่ไหมครับเมื่อมีปัญหาเรื่องบังคับการลงโทษเนี่ยก็อยู่ในประเด็นข้อกฎหมายอย่างเดียวแหละว่าทำถูกต้องตามกฎหมายหรือเปล่าในการบังคับการลงโทษของราชทัณฑ์นะฮะ
ฮะ คือศาลศาลไม่จำเป็นต้องรอหลักฐานจากจากหน่วยงานอื่นแล้วเหรออาจารย์อย่างแพทยสภาที่รออยู่หรือรายงานคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนหรือรายงานปปชอะไรอย่างนี้ศาลไม่ต้องรอแล้วเหรอครับ
ผมเข้าใจว่าในคำร้องของคุณชัยชัยจะมีไอ้ตัวรายงานกรรมการสิทธิ์อยู่แล้วนะฮะ นะแต่ว่าของแพทยสภาก็ผมมองว่าไม่มีความจำเป็นแล้วล่ะครับเพราะว่ามันมีประเด็นข้อกฎหมายอย่างเดียวว่าราชทัณฑ์เนี่ย ได้ร้องขอศาลไหม นะฮะส่วนรายงานแพทย์จะบอกให้อยู่ไม่อยู่เนี่ยไม่ใช่ประเด็นแล้วฮะประเด็นคือถ้าไม่ร้องขอศาลก็คือว่าผิดขั้นตอนของของประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาแหละ
ครับ เพราะฉะนั้น
เพราะนั้นเป็นประเด็นที่ถ้าได้ข้อเท็จจริงก็เหลือแต่ชี้ข้อกฎหมายแล้วครับ
อ่า ก็คือจุดตายเนี่ยอยู่ที่กรมราชทัณฑ์ได้ขอศาลเพื่อปล่อยตัวนายทักษิณออกมาโรงพยาบาลหรือไม่ตรงนี้คือจุดตาย
ครับ ใช่ใช่ใช่
อาจารย์
อันนั้นคือจุดตาย
ด้วย ฮะด้วยภาษาธรรมดาเลยนะกรมราชทัณฑ์เขาก็ต้องอ้างกฎหมายเขาอะพระราชบัญญัติเขาอะไอ้มาตราห้าสิบห้าว่าก็เป็นอำนาจเขาเห็นนักโทษจะตายอยู่แล้วก็ปล่อยตัวออกไปโรงพยาบาลได้แล้วการไปอยู่โรงพยาบาลก็เท่ากับนับวันคุมขังด้วยอาจารย์อธิบายหน่อยว่าตกลงเขาทำได้หรือไม่ได้
ก็จริงๆจริงๆเขาก็อ้างแบบนั้นมาตลอดนะครับคุณต้นนะ นะแต่ว่ามันอ้างไม่ได้ไงเพราะว่า กฎหมายราชทัณฑ์เองเนี่ยเขาก็บอกว่าไอ้กรณีมาตราห้าห้าเนี่ยมันต้องไปออกกฎกระทรวง นะแล้วบังเอิญในกฎกระทรวงที่ออกมาเนี่ย มันถูก กฎหมายราชทัณฑ์เองในมาตราหกมันล็อกไว้ว่าถ้าจะออกกฎกระทรวงคุณจะไปขัดกับวิทยาไม่ได้ นะเมื่อเป็นอย่างนั้นเนี่ย นะฮะกฎกระทรวงที่ออกและพาออกไปโดยที่ไม่ดำเนินการตามวิทยาเนี่ยมันก็ไม่เป็นไปตามวิทยาอยู่แล้ว นะจะอ้างในกรณีมาตราห้าห้าอย่างเดียวเนี่ยคงไม่ได้หรอกครับ
อ่าคือในมุมกฎหมายเนี่ยผมเห็นทุกคนเนี่ยมองตามนี้หมดเลยว่าคุณจะมาอ้างมาตราเดียวที่คุณมีอยู่ในกฎหมายของคุณไม่ได้เพราะมันไปขัดกับกฎหมายที่ใหญ่กว่าหรือกฎหมายตัวคุณเอง อย่างนั้นน่ะอาจารย์ถามจริงๆเหอะรูรอดของคุณทักษิณตอนนี้ มีบ้างไหมในสายตาอาจารย์
อ๋อก็มีตามช่องทางธรรมชาติแหละครับ
เฮ้ย ไม่ใช่สิเอาเอารูรอดทางกฎหมายก่อนสิอาจารย์เดี๋ยวช่องทางธรรมชาติเรารู้กันอยู่แล้ว
อ๋อรูรอดทางกฎหมายยังมองไม่เห็นนะครับ ยังมองไม่เห็นนะฮะ คือ คือ ราชทัณฑ์พยายามที่จะ ตีความข้อกฎหมายอย่างนั้นตลอดเนี่ยนะฮะแต่ว่า ศาลเนี่ยอาจจะไม่เห็นด้วยกับที่ราชทัณฑ์ตีความและอย่างข้อกฎหมายมันค่อนข้างชัดนะฮะ ว่ากระบวนการก็เคยต้องต้องไปขอต่อศาลและจริงๆมันก็เคยมีเหตุที่มีคนไปขอต่อศาลเพราะว่าราชทัณฑ์คัดค้าน ใช่ไหมก็เลยมีการยื่นยื่นต่อศาลแล้วศาลก็ยินยอมนะฮะแต่ว่า ในกรณีนั้นน่ะไม่ใช่เรื่องกรณีราชทัณฑ์มาออกแต่ราชทัณฑ์ไม่ยอมให้ออกมารักษา นะครับ จนเขาต้องมายื่นต่อศาลนะครับ
ครับ เอออาจารย์ถ้าอย่างเงี้ยนะรูรอดทางกฎหมายนี่แทบจะหาไม่เจออย่างนั้นเนี่ยถ้าเราถามว่าเฮ้ยแล้วเดี๋ยวมันจะมีการป้ายป้ายขี้ป้ายฉี่กันระหว่างหน่วยงานไหมกรมราชทัณฑ์ก็รู้แล้วว่าเอ้ย ถ้าเรายังยื้อต่อไปอย่างนี้เราเสียแน่ๆโยนความผิดให้โรงพยาบาลตำรวจเลยได้ไหมโยนความผิดให้เรือนจำ
โอ้โห
อะไรอย่างนี้เลยได้ไหม
เรื่องนั้นน่ะแน่นอนนะครับ ก็ความเห็นของแพทย์กับของราชทัณฑ์เนี่ย มันไม่มีทางตรงกันแน่ ใช่ไหมฮะเพราะว่า เอ่อถ้า ราชทัณฑ์บอกว่าเรื่องนี้เนี่ยเป็นตามความเห็นของแพทย์โรงพยาบาลตำรวจใช่ไหมเพื่อจะบอกว่าราชทัณฑ์เนี่ย ไม่ได้อยู่ดีๆให้คุณทักษิณออกมาเองนะแต่ว่าเป็นความเห็นแพทย์ว่าต้องอยู่ นะในขณะเดียวทางแพทย์เองเนี่ย ก็คงต้อง save ตัวเองอะฮะเขาคงบอกว่าเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องที่เขาตัดสินใจเท่าที่ผมได้ยินได้รับฟังมาเนี่ย ก็ ทางแพทย์เนี่ย ก็เหมือนกับว่าไม่ได้ให้ความเห็นอะไรแค่รายงานอาการอย่างเดียวเพราะฉะนั้นในกระบวนการในการตัดสินว่าอยู่ไม่อยู่เนี่ย มันก็เป็นกระบวนการของราชทัณฑ์แต่เพียงเดียวอันเนี้ยอันเนี้ย ตอนให้ตอนที่ให้ไปเนี่ยผมเชื่อว่ามันน่าจะขัดแย้งกันแน่แหละครับเรื่องนี้ มันไม่น่าจะตรงกันหรอกครับ
คือภาพที่เราเคยเห็นก่อนหน้านี้ว่าหน่วยงานราชการไล่มาตั้งแต่กรมราชทัณฑ์เอ่อ เรือนจำพิเศษกรุงเทพรวมไปถึงโรงพยาบาลตำรวจที่เขาเล่นดนตรีเพลงเดียวกันคีย์เดียวกันเนี่ยอาจารย์บอกว่า ในเอกสารที่ส่งไปสามสิบวันและในการเบิกไต่สวนวันที่สิบสามมิถุนาเขาทะเลาะกันเองแตกกันเองเล่นคนละเพลงแน่นอน
เออไอ้ทะเลาะคงไม่ทะเลาะแหละฮะแต่ว่าเขาคงจะตอบในทางที่ตัวเองรอดมากกว่า เพราะว่า ถ้าเกิดศาลชี้ว่าไม่เป็นไปตามกระบวนการแล้วถ้าเกิด มีการ ดำเนินการต่อว่าเป็นการละเมิดอำนาจศาลเนี่ย ก็จะมีคนที่ซวยเกิดขึ้นระหว่างราชทัณฑ์กับกับแพทย์ใหญ่โรงพยาบาลตำรวจ นะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าในทางตอนการตอบเนี่ยมันไม่น่าจะเป็นไปในทางเดียวกันได้ มันคงจะตอบเป็นคนละคนละแนวทาง
เอ้าอาจารย์อย่างนี้นะเอาแค่เอาแค่แค่หน่วยงานแค่นี้นะวันที่สิบสามมิถุนาถ้ามีการไต่สวนจริงๆเราก็จะเห็นความ ความจริงหรือมุมที่เขาเบิกความสี่มุมสิครับคุมทักษิณหนึ่งมุม ราชทัณฑ์หนึ่งมุมโรงพยาบาลตำรวจหนึ่งมุม เรือนจำพิเศษหนึ่งมุม
น่าจะห้ามุมนะฮะไม่ใช่สี่ครับมันมีปปชอีกมุมไงฮะ
อ๋อฝั่งโจทย์ใช่ไหมฝั่งโจทย์ใช่ไหมอาจารย์
ใช่ใช่คือคือฝั่งปปชเองตอนนี้ก็มีปัญหานะว่าจริงๆเมื่อคดีนี้คุณเป็นคนเริ่มคุณก็มีหน้าที่ดำเนินการให้เป็นไปตามคำพิพากษา ใช่ไหมฮะแต่นี่ปปชนิ่งเฉยจนกระทั่งคุณทักษิณเนี่ย เอ่อ เข้า เข้ามาในเมืองไทยแล้วเนี่ย นะครับ คุณนิ่งเฉย นะฮะพอคุณนิ่งเฉยแบบนี้เนี่ยสิ่งที่ตามมาก็ก็คือว่าปปชทำไมถึงนิ่งเฉยในกรณีอย่างนี้ฮะ
หมายความว่า ไอ้ที่เรากำลังไปเพ่งมองฝั่งคุณทักษิณฝั่งราชทัณฑ์เนี่ยว่าโอ้โหเขาจะดิ้นหนีอย่างไรเขาจะชี้แจงอย่างไรเขาจะออกยังไงให้ศาลเชื่อ ฝั่งโจทก์ปปชเองเผลอๆก็อาจจะมีการ ถูกความผิดไปด้วยหรือภาษาชาวบ้านอาจจะมีคนติดคุกด้วยอาจารย์
ก็ก็น่าจะหวยออก ทุกส่วนแหละครับ เท่าที่ดูนะฮะเพราะว่าทุกส่วนมีหน้าที่ทั้งนั้น นะครับกรณีที่ปปชไม่ดำเนินการเนี่ย หวยจะออกที่ปปชแต่ว่าอาจจะไม่ใช่ทันทีในกรณีคดีในในการสอบของศาลตรงนี้แต่อาจจะเป็นเรื่องในอนาคตนะครับที่กลายเป็นเรื่องของการละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ก็ได้ นะฮะ
โหผมผมขออนุญาตถามตรงนี้ก่อนนะเอาแค่ตัดตอนตรงนี้นะเดี๋ยวช่วงต่อไปผมจะถามไปถึงหน่วยงานราชการอื่นๆบุคคลอื่นด้วยถ้าเอาตามนี้แล้วศาลไต่สวนแล้วได้ความจริงว่ามันมีขบวนการจงใจทำผิดกฎหมายจริงๆแปลว่าอะไรครับแปลว่าบารมีนี่ อะไรนะเขาเรียกอะไรนะกว้างใหญ่ไพศาลแผ่ไปทั้งฝั่งโจทก์และจำเลยเลยเหรออาจารย์
ก็ก็เป็นเรื่องของมันไม่ใช่การแจ้งความดำเนินคดีของคนธรรมดาทั่วไปนะ มันเป็นเรื่องของการดำเนินคดีขององค์กรของรัฐซึ่งเป็นองค์กรตรวจสอบในด้านการทุจริต นะครับเมื่อคุณมีหน้าที่เนี่ยคุณต้องทำให้ครบกระบวนการ นะในเมื่อไม่ทำเนี่ย ถ้าใครเขาหยิบเรื่องนี้ไปร้องในอนาคต ว่าปปชเนี่ยละเว้นการปฏิบัติหน้าที่เนี่ย ก็สามารถทำได้นะฮะ นะแต่จะไปช่องทางยังไงนั่นเป็นอีกประเด็นนึง นะครับส่วนแพทย์ใหญ่ก็ดีราชทัณฑ์ก็ดี ผมบอกเรือนจำกรณีเรือนจำเรือนจำกลางเรือนจำพิเศษกรุงเทพเนี่ย อันนี้อยู่ในสำนวนคดีอยู่แล้วที่ที่เป็นปัญหาแน่เพราะว่าคุณเป็นคนที่ มีปัญหาว่ามีส่วนในการใช้ดุลพินิจเอาออกไปจากเรือนจำหรือเปล่า นะครับเพราะฉะนั้นใน คนที่จะรับผลเรื่องนี้มันไม่ได้มีแค่คุณทักษิณนะมันมีคนอื่นอีกหลายคนแต่ว่าจะเป็นในคดีนี้หรือจะเป็นในคดีที่เกิดขึ้นข้างหน้านั่นเป็นอีกประเด็นหนึ่งครับ
ฮะ อาจารย์แต่เพื่อความยุติธรรมอ่ะเราก็มองกลับไปยังมุมของฝ่ายที่เรียกตัวเองว่าจำเลยหรือถูกแทนว่าจำเลยขึ้นซึ่งมีคุณทักษิณกับกับหน่วยงานราชการแล้วถ้าเขาผู้กำกับบทบอกเฮ้ยเองต้องเบิกความสอดคล้องกันกรมจะต้องเบิกความสอดคล้องกับเรือนจำเรือนจำต้องเบิกความสอดคล้องกับโรงพยาบาลทุกหน่วยจะต้องมีเหตุมีผลซึ่งกันและกันอ้าวอย่างนี้เขาก็รอดได้ไม่ใช่เหรออาจารย์ถ้าเขาถ้าเขาพิสูจน์ได้ว่าทุกคนเบิกความสอดคล้องกันน่ะ
ก็ พยายามจะนึกหาสูตรให้อยู่นะครับ แต่มันยังนึกสูตรที่จะสอดคล้องกันไม่เจอ คือผมก็นึกไม่ออกนะว่ามันจะมีสูตรไหนที่ทำให้เขาสอดสอดคล้องกัน เพราะว่าถ้า ราชทัณฑ์บอกแบบหนึ่งแพทย์ใหญ่บอกแบบหนึ่งเนี่ยมันก็จะมีปัญหาในเรื่อง ความขัดแย้งกันอยู่ในตัวเพราะว่า ถ้าถ้าแบบสอดคล้องกันก็จะมีคนหนึ่งต้องรับผิด นะครับ
อ่า อ่าผมผมผมลองดูกรมราชทัณฑ์บอกว่าก็ความเห็นของหมอราชทัณฑ์บอกว่าเขาป่วยจริงเมื่อทำความเห็นส่งไปแล้วโรงพยาบาลตำรวจรับตัวแล้วก็เห็นว่าป่วยหนักจริงกรมราชทัณฑ์ก็ใช้อำนาจที่มีอยู่ก็ส่งไปจริงๆโรงพยาบาลตำรวจก็บอกว่าเออต้องอยู่เท่านี้เท่านี้จริงๆเอ้ามันก็ฟังดูเป็นเหตุเป็นผลไหมอาจารย์
อ่าก็ขอศาลยังไง
อ๋อสุดท้ายมาตายเรื่องขอศาล
<laughs> ขอศาลได้ยัง ก็ไม่ได้ขอศาลก็มีปัญหานะฮะ เพราะฉะนั้นโดยหลักการก็ต้องขอศาลก่อน
อ่า เอาแล้วไอ้เรื่องป่วยทงป่วยทิพย์อะไรนี่ไม่มีไม่ไม่สามารถที่จะจี้เข้าไปได้เหรออาจารย์
ครับ ที่ที่ได้ว่ามันเป็นเรื่องเร่งด่วนแค่ไหนแต่ว่าหลังจากที่คือถ้าเป็นเรื่องเร่งด่วนแบบเอาไว้ทันทีเอาไว้แล้วไม่ยอมออกมาให้เข้าโรงพยาบาลแล้วจะถึงแก่ความตายหรือเสียชีวิตเนี่ย พาไปก่อนได้ครับแต่หลักการก็คือเพื่อพาไปแล้วเมื่อถึงระยะเวลาที่ ที่เหมาะสมคือเมื่อคุณพาไปแล้วคุณต้องไปขอศาลเพื่อให้ศาลจะดุลพินิจว่าจะอนุญาตให้เป็นการบรรเทาการ การลงโทษหรือเปล่า ทีนี้ คุณทักษิณจนออกมาจากเรือนจำแล้วจน ได้รับเกณฑ์อภัยโทษแล้วก็ยังไม่เคยมีการขอศาลเนี่ย นะไอ้ตรงนี้มันจะตอบยังไงล่ะว่าทำไมไม่ไปขอ
อ่าอ่าคุณคุณคุณผู้ชมพอจะเข้าใจนะอาจารย์เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมขออนุญาตตรงนี้พักสักครู่เดียวนะอาจารย์กลับมา
ครับ
ประโยคนี้น่าสนใจคุณทักษิณจากเข้าไปหนึ่งร้อยแปดสิบวันจนได้รับการพักโทษอีกครึ่งหนึ่งจนออกมามีบทบาทแล้วไปเล่นนงเล่นน้ำสงกรานต์ให้ความเห็นแล้ว ก็ไม่มีใครไปรื้อฟื้นขึ้นมาผมจะถามอาจารย์อย่างนี้ว่าแล้วนายกรัฐมนตรีที่ชื่อแพทองธารชินวัตรกับคณะรัฐมนตรีกับ เจ้าหน้าที่รัฐทุกๆคนมีสิทธิ์ที่จะถูกฟ้องหนึ่งห้าเจ็ดย้อนหลังในกรณีนี้ได้ไหมเดี๋ยวกลับมานะครับอาจารย์เดี๋ยวกลับมานะ นี่นะครับผมมีน้ำพริกอร่อยอร่อยมาฝากครับคุณผู้ชมครับนี่ไงครับน้ำพริกเฉลิมไทยครับซึ่งมีสองรสชาติกระปุกแรกนะคุณผู้ชมนี่คือน้ำพริกปลาสลิดกรอบแซ่บคัดสรรปลาสลิดตัวใหญ่ทอดแบบชนิดที่เรียกว่าเห็นชิ้นปลาชัดเจนแบบเน้นๆเลยนะครับส่วนอีกหนึ่งรสชาติคือน้ำพริกปลาดุกฟูแซ่บก็คัดสรรแบบปลาดุกสดเนื้อดีทอดกรอบฟูไม่มีกลิ่นหืนไม่มีกลิ่นอะไรทั้งสิ้นมีแต่กลิ่นหอมหวนชวนทานมากสำหรับน้ำพริกทั้งสองรสชาตินี้ครับคุณผู้ชมครับไม่ว่าจะปรุงรสแบบสมุนไพรไทยเน้นรสชาติเข้มข้นจัดจ้านกินกับข้าวสวยร้อนๆไข่เจียวสักลูกนะครับโปะลงไปหรือจะโรยก๋วยเตี๋ยว ก็อร่อยได้เหมือนเหมือนกันครับ เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมครับ โทรมาได้เลยที่ ศูนย์ สอง ศูนย์ หนึ่ง หก ศูนย์ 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 หรือว่า ไลน์ แอท ที วี เก้าเก้าเก้า รับประกันครับทั้งสองรสนี้ แค่ชิมยังติดใจ แต่ถ้าซื้อไปทานแล้วก็คุณผู้ชมเอ้ย ติดอยู่ตรงนั้นไปไหนไม่ได้เลยครับ